สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พิชิตชัย งวดวันที่ 17 มกราคม ให้เลขเด่น 4 6 1 3 5 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม เลขเด่น 5 8 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 15 16 34 35 36 45 46 56 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 651 513 361 365 ชุด 2 ตัว 51 65 61 16 13 15 56 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้างชนกับชุด 3 ตัว 364 315 463 ชุด 2 ตัว 31 35 61 64 45 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด 2 ตัว 31 34 36 51 54 56 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ